สวัสดีครับ พี่ๆสถาปนิกทุกท่านนะครับ ผมโอนพรัตน์ขอดุสิตนะครับ Product Manager ผลิตภัณฑ์ Aluminium Honeycomb Panel ครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าในทุกวันนี้นะครับพี่ๆยังมีสิ่งที่น่าปวดหัวอย่างมากเลยนะครับ กับการเรียกใช้วัสดุนะครับที่จะมาตอบโจทย์กับงานสถาปัตยกรรมนะครับที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างที่มีมากเกินไปนะครับ หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เองก็ตามที่ต้องมีการเพิ่มนะครับความแข็งแรงของแผ่น อีกทั้งการเลือกใช้สินค้าที่มีความหนามาก ก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก และที่สำคัญครับเรื่องอัคคีภัยนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะเลือกสินค้าที่ตอบโจทย์กับความทนทานกับอัคคีภัยหรือไม่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับพี่ๆผมมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นสินค้าที่จะมาตอบโจทย์กับงานออกแบบนะครับ ที่จะมาแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้งานออกแบบนะครับก้าวไปสู่โลกใบใหม่นะครับ เหมือนกับเป็นการฉีกกฎของตัววัสดุก็เป็นไปได้นะครับ วัสดุตัวนี้ก็คือวัสดุ Aluminium Honeycomb Panel นั่นเองนะครับ เป็นวัสดุคอมโพสิตอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีโครงสร้างพิเศษ แตกต่างจากวัสดุคอมโพสิตทั่วไปนะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของความเบาแข็งแรง และสามารถลดโครงสร้างได้นะครับ สังเกตจากตัว sculpture ได้เลยนะครับ ที่เราสามารถเอามาโชว์ในวันนี้ได้ เนื่องจากตัววัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ front sheet back sheet รวมถึงไส้กลางนะครับ ที่เป็นจุดเด่นของตัววัสดุ Aluminium Honeycomb ตัวนี้นะครับอลูมิเนียมทั้งหมดใช้เกรดซีรีส์สามพันนะครับ ความหนามีตั้งแต่ความหนาสตาร์ทตั้งแต่ หก มิลวิ่งไปถึง ห้าสิบ มิลด้วยนะครับ ด้วยโครงสร้างพิเศษทำให้ตัวแผ่นค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงมาก สามารถรับแรงกดได้ค่อนข้างดี รับแรงในตัวน้ำหนักของตัววัสดุเองได้นะครับ ดูจากภาพที่เห็นก็จะเห็นว่ามีการเปรียบเทียบระหว่างตัว Honeycomb กับตัวอลูมิเนียม panel ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งภาพรวมทั้งหมดทำให้ตัววัสดุเบามาก สามารถหยิบยกขึ้นมาได้ง่ายๆ ด้วยคนคนเดียวเลยนะครับ ระยะความกว้าง สาม เมตร สอง เมตร ยกได้เบาๆนะครับ หรือในการรับน้ำหนักก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ สามารถขึ้นไปเหยียบแล้วก็การแอ่นตัวหรือว่าการตกของช้างไม่มีเลยนะครับ จุดเด่นข้อที่สองก็คือสามารถทนต่อแรงกด แรงกระแทกแล้วก็แรงลมได้ครับ เรามีการทดสอบนะครับในเรื่องของความแข็งแรงของตัวแผ่นในห้องแลบของเราเองนะครับเรามีห้องแลบในการทดสอบวัสดุทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงดึงนะครับหรือแรงกดแรงกระแทกที่เกิดขึ้นกับตัววัสดุกรณีเอาไปใช้งานต่างๆนะครับ ซึ่งผลที่ออกมานะครับตัว เอ เอช พี ที่เรา นำมาทดสอบนะครับถือว่าผ่านตามมาตรฐาน เอ เอส ซี เอ็ม นะครับ ถ้าเราดูจากภาพง่ายๆเลยนะครับความหนาของตัววัสดุที่เพิ่มขึ้นนะครับหนึ่งที สองที หรือสี่ทีก็ตามนะครับน้ำหนักนะครับเพิ่มขึ้นน้อยมากเลยนะครับแทบจะเป็นหน่วยเพิ่มขึ้นที่น้อยมากแต่ความแข็งแรงของตัวแผ่นนะครับในการรับแรงกดเนี่ยเพิ่มขึ้นทวีคูณนะครับนี่คือจุดเด่นของตัว Material ในเรื่องของการรับแรงลมนะครับเราก็มีการทำ Simulate ให้ดูนะครับระหว่างตัว เอ เอช พี กับตัววัสดุอลูมิเนียมอื่นๆนะครับสังเกตได้ว่าซ้ายสุดเลย เอ เอช พี มีการแอ่นตัวน้อยมากนะครับตัวนี้ในระยะ เราทดลองที่แรงลมหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับต่อตารางเมตรเอามาเทียบให้ดูถึง วัสดุตัวอื่นนะครับเพิ่มความแข็งแรงของแผ่นก็จะเป็นการดาม stiffener ใช่ไหมครับ ต่อให้ดาม stiffener ก็ตาม การแอ่นตัวของวัสดุอื่นๆก็ยังมีการแอ่นตัวที่มากพอควรถึงขั้น สิบถึงยี่สิบ มิลลิเมตรได้เลยแต่ เอ เอช พี นะครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับจุดเด่นข้อต่อมาของตัววัสดุนะครับก็สามารถ ตัววัสดุสามารถ prefabricate นะครับสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับนำยกไปติดตั้งหน้างานได้นะครับเนื่องจากเรามีเครื่องจักรในการ ปิดขอบพับขึ้นรูปนะครับจากโรงงานเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ยกตัวอย่างกรณีงานฟินนะครับเราสามารถที่จะตัด sizing แล้วก็ปิดขอบกรณีปิดขอบแล้วก็มีลักษณะการปิดขอบแยกให้เหมาะสมกับงาน ไม่ว่าจะเป็นงาน cladding นะครับก็จะปิดขอบโดยการพับขอบหรือเป็นงานฟินก็ตามก็จะมี extrusion ในการช่วยในการปิดขอบให้นะครับผม จุดเด่นข้อต่อมาอันนี้คือจุดเด่นสำคัญเลยครับในการเลือกใช้ตัววัสดุแล้วก็ตอบโจทย์กับการ ใช้งานกับงานสถาปัตยกรรมงานสถาปัตยกรรมอาคารสูงนั่นคือทนไฟลาม คลาส เอ ทู เลยนะครับเราได้มีการส่ง test ในสถาบัน European นะครับ Test Fire Test Report นะครับกับสถาบัน Intertek นะครับซึ่งตามมาตรฐานที่เราทดสอบคือมาตรฐาน อี เอ็น หนึ่งสามห้าศูนย์หนึ่ง ที่พี่ๆคุ้นเคยกันเลยนะครับมาตรฐานที่ได้ อยู่ขั้นคลาส เอ ทู นะครับและกระบวนการทั้งหมดของตัววัสดุที่เราผลิตในประเทศไทยกับโรงงานของ FAMELINE เองเราได้รับ เอ็ม ไอ ที Made in Thailand กับ สภาอุตสาหกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมจะขออธิบายนะครับถือว่าเป็นเป็นการแนะนำแล้วกันครับว่า เอ เอช พี เหมาะกับแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับแน่นอนจะเหมาะกับแอปพลิเคชันที่เป็น งาน cladding นะครับถือว่าเป็นการเติมเต็มนะครับให้งาน cladding ในปัจจุบันที่เป็นการใช้ solid หรือว่าเป็นอลูมิเนียม honeycomb ก็ตามนะครับเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับในการได้งาน facade ที่มีความใหญ่นะครับแล้วก็สูงไร้รอยต่อนะครับ หรือแผ่นที่จะให้ความเรียบเสมอแผ่นได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ กรณีใช้กับงาน mirror หรืองานที่มี reflect ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ต่อมานะครับแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับงานฟินนะครับ Wide Fin Facade เนื่องจากตัว เอ เอช พี เองสามารถทำได้ยาวนะครับถึง หก เมตรนะครับและสามารถยาวมากกว่า หก เมตรได้ ซึ่งกรณีนี้เราก็จะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถตอบโจทย์กับงานออกแบบงานฟินที่เป็นลักษณะพิเศษ กรณีเป็น Parametric Vertical Fin ก็ได้นะครับ เนื่องจากกระบวนการผลิตเราสามารถที่จะตัดเข้า curve แล้วก็พับขึ้นรูปได้นะครับ ให้เหมาะสมกับงานสถาปัตยกรรม หรือว่างานฟินที่ออกแบบขึ้นมา อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกับรูปแบบของงาน Link Form นะครับ Lightweight Geometric Facade Design นะครับ เนื่องจากเราดึงจุดเด่นของตัววัสดุ Aluminium Honeycomb Panel มาใช้นะครับในการพับขึ้นรูปเป็นกล่อง แล้วทำเป็น Link Form โดยการใช้ตัวยึดเชื่อมต่อกันนะครับแอปพลิเคชันต่อมานะครับอยากนำเสนอในกลุ่มของงาน Freeform Cover Walkway นะครับ ซึ่ง เอ เอช พี สามารถตอบโจทย์โดยการนำไปติดตั้งได้ในลักษณะของระบบ Single Skin ได้เลยนะครับ ปกติงานลักษณะประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยต้อง Double Skin ใช่ไหมครับทำเป็นชั้นๆ แต่ เอ เอช พี สามารถทำเป็นความหนาที่ต้องการได้เลยครับ ยี่สิบห้า มิล ห้าสิบ มิล แล้วทำเป็นตัวหลังคาได้เลยนะครับ อีกแอปพลิเคชันที่จะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของ Wide Cantilever ที่ยื่นออกไปได้มากกว่างานอลูมิเนียม solid ทั่วๆไปนะครับ และตอบโจทย์กับงาน Special Design อื่นๆได้นะครับ กรณีเป็นงานฝ้าพิเศษต่างๆ ก็สามารถที่จะนำวัสดุ เอ เอช พี ไปประยุกต์แล้วก็พัฒนาต่อยอดต่อได้นะครับ ภาพรวมทั้งหมดตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ผมจะมาแนะนำให้ว่าเหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับ